เราต้องทำดูดีกว่าเขาอ่ะ
เฮ้
ไอ้บ้าไอ้เหี้ยเนี่ย
เจ๊เขาเมาเหล้าเนี่ยเอาพรุ่งนี้อะไรครับพรุ่งนี้
เดี๋ยวเจ๊ให้500เลยเดี๋ยวเจ๊ให้500เลย
เจ๊ เจ๊
เดี๋ยวเจ๊ให้500เลย
เจ๊500เจ๊ให้500
ให้เฉยๆ500
ร้อย
ให้เฉยๆ500
500
ให้เฉยๆ500
ให้แล้ว
ถามเจ๊เจ๊เมาอะไรมาถามเจ๊ก่อน
เจ๊ให้500พรุ่งนี้จะให้ไปซื้ออะไรครับ500
แล้วแต่เองจะซื้ออะไรซื้อไปเลย
เจ๊ซื้อเบียร์ซื้ออะไรก็ได้เจ๊ให้500พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาให้เลย
500 ถ้าตังเข้าพรุ่งนี้พาไปถอนอุดรด้วย
อ๋อ
ให้1,000เลยเอาป่ะ
อ๋อ
ให้1,000เลยเอาป่ะ
อ๋อ
ให้1,000เลยเอาป่ะ
โอเค
โอเคป่ะ
ฟังก่อนนะครับ
ให้กินเฉยๆนะ1,000
โอเคฟังก่อนถ้าตังเข้าให้1,000ถ้าตังไม่เข้าให้500ใช่ไหม
เพจ
ยังไงก็ต้องให้อยู่แล้ว500พรุ่งนี้
ให้อยู่แล้ว500
ถ้าพรุ่งนี้
ให้อยู่แล้ว500
ถ้าตังเข้าให้1,000
ให้500อยู่แล้วตังอยู่บ้านมีใช่
ไม่เข้าใจอยู่ถ้าตังเข้าพรุ่งนี้ให้1,000แต่ถ้าพรุ่งนี้เช้าถ้าตังไม่เข้าก็ให้ 500โอเคนะครับ
โอเค เลยไปเอาตอนนี้ให้เลยได้ป่ะ
โอเคพยานนะครับนี่พยานนี่พยานนะครับนี่พยานนี่พยานโอเคครับขอบคุณมากครับพรุ่งนี้500
เจ๊ว่าจะให้500ยังไงครับ
ไม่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 
เอาไม่ไป เอาไม่ทำไมเอ้านี่คืนนี้เจ๊ยังพูดอยู่ว่าจะให้500
นี่ว่าต้องอาบน้ำนี้
ฮะ ทำเจ๊ว่าจะให้500
ถึงเลขให้เป็นพันพุ่นละ
เอ้าไม่ร้อย
ถึงเลขให้เป็นพันพุ่นละ
เอ้าไม่ว่าเจ๊พรุ่งนี้เช้าเจ๊ว่าจะให้เลยทำไมเจ๊ไม่ให้เมื่อคืนนี้เจ๊พูด
เจ๊เมาเจ๊เมา เจ๊เมา
เจ๊เมาเจ๊แสดงว่าเจ๊ไม่อยากให้เลยใช่ไหมเนี่ย
เจ๊โดนด่าด้วย
โอเคครับ
จังใดกับบอลลูน
DJ Bass Remix.
จังใดกับบอลลูน
ก่อนนะเจ๊จะให้อะไรนะ
เจ๊เลี้ยงอีกเลย 500
พรุ่งนี้ ให้อีก500
เอ๋
Okay. Yeah.